บนตัวพวกมันล้วนเต็มไปด้วยเลือดของพ่อแม่ข้า พวกมันเป็นผีร้ายที่คลุมด้วยผิวหนังคน ข้าจะไม่ปล่อยพวกมันไปสักคน มนุษย์ต่างทำร้ายข้า ชั่วล่าต่างสมควรตาย ตอนออกจากหุบเขา ข้าสาบานกับตัวเอง ว่าจะเผายุทธภพจอมปลอมนี้ให้วอด จะไสหัวพวกชั่วกลับนรกไปให้หมด หากนี่คือสิ่งที่ผิด กองศพทะเลเลือดบาปมหันต์ทั้งหมดนี้ข้าขอเป็นคนรับเอง หากข้าจะต้องตาย ข้ายินดีมอดไหม้ไปกับกะลียุคนี้ แต่ว่า ในเมื่อผลักข้าลงนรกแล้ว เหตุใดจึงชี้ทางให้ข้ากลับสู่โลกของมนุษย์ ชีวิตของข้าตายไป ก็ไม่คู่ควรเรียกท่านว่าอาจารย์ หากชาติหน้ามีจริง ข้าจะกลับมาทดแทนบุญคุณเป็นแน่ หากไม่มีชาติหน้า ต่อให้ต้องตกนรกหมกไหม้ ข้าขอบคุณที่ท่านนำแสงสว่างแก่ข้า